ก๊อฟ แล้วมึงทำนาทำสวนทำไร่ตากแดดตากลมเงี้ย มึงพอกินเหรอ ไม่มึงกระจอกจังวะเพื่อน
เฮ้ย จบมาตั้งนานไม่พัฒนาเลยเหรอเพื่อน หืมกลิ่นโคลนสาบควายเหรอเพื่อนโอ้โหเหม็นมากเลย โอ้โห
เฮ้ย พวกแกพูดเกินไปปะวะ พวกแกไม่กินข้าวกันไงวะ ข้าวที่พวกแกกินน่ะ มันก็มาจากชาวนาที่เขาทำนากันนะเว้ย
ข้าวอะกินแต่กูกินข้าวญี่ปุ่นเว้ย ไม่กินข้าวไทยหรอกโหยไม่อร่อย
ฮัลโหลครับ ว่าไงครับ อะไรนะครับ ให้โอน20 ล้าน เอางี้ครับเดี๋ยวผมโอนไปเผื่อ40 ล้านนะครับ ถ้าไอ้20 ล้านที่เหลือเนี่ยจะใช้อะไรก็ใช้นะครับแล้วค่อยส่งไปถึงที่หลัง ตามสบายครับไม่พอโทรบอกนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะครับ เฮ้ยเอก วันนี้เลี้ยงรุ่นอ่ะ แกพาลูกมาทำไมวะ
พอดีลูกฉันจบจากเมืองนอกมา
นี่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกเหรอ สภาพอย่างเงี้ยเนี่ยนะสิวเต็มไปหมดเลย
อากาศเมืองไทยกับเมืองนอกมันต่างกันกลับมาอากาศเมืองไทยมันร้อนสิวมันขึ้นเป็นธรรมดาอยู่นู่นหน้าใสจะตายไม่เห็นเกี่ยวเลยสิวเสือ
ป้าสวยตาย
เอาเอก ทำไมลูกมึงก้าวร้าวอย่างเงี้ย
เอ้า ก็มึงไปว่าลูกกูก่อนทำไมเด็กมันก็อยู่เฉยๆ
มึงสอนลูกยังไงวะ
พูด
เอก แล้วตอนนี้มึงทำอะไรอยู่วะ
ก็ทำธุรกิจก่อสร้างอ่ะมีไม่กี่สาขาหรอกนิดหน่อย แล้วมึงอะไรภูทำงานอะไรวะ
ตอนนี้เหรอ กูเล่นหุ้น เวลากูเยอะอะ เงินกูก็เยอะด้วย
เอ้าแล้วพอล่ะทำงานอะไร
ฉันน่ะเหรอ เปิดคลินิกเสริมความงาม 40 กว่าสาขา เอก เธอลูกเธออะไปรักษาสิวที่คลินิกฉันได้นะ เดี๋ยวฉันลดให้พิเศษเลย
โอ้โห ไอเอก ลูกมึงนี่ใช้ได้เลยนะ ชอบ
เออ แล้วทำไมนี่ก๊อฟยังไม่มาอีกอะ
เออ
เออ
ไปไหนของมันวะ
ช้าจังวะเสียเวลา เฮ้ยแกล้งเล่นแกล้งเล่นไปหยิบเก้าอี้มาช้าเองอ่ะช่วยไม่ได้ ปั๊มปั๊มเปิดเปิดจับจับจับ
อ้าวเป็นไงบ้างอ่ะภูพร เอกอ้าวแล้วนี่ใครอ่ะ
ลูกฉันเองอ่ะสวัสดีลุงก็สิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าไปถือสาลูกฉันเลยลูกฉันจบนอกมา วัฒนธรรมมันก็ต่างกันนิดหน่อย ชิวๆ
นี่ก๊อฟ แล้วตอนนี้มึงทำอะไรอยู่วะ
อ๋อ เราก็ช่วยที่บ้านเราทำการเกษตรอะ ทำนาทำสวนทำไร่
ฮะ อะไรนะ
เออไอ้ก๊อฟ แล้วมึงทำนาทำสวนทำไร่ตากแดดตากลมเงี้ย มึงพอกินเหรอ ไม่มึงกระจอกจังวะเพื่อน
เฮ้ย จบมาตั้งนานไม่พัฒนาเลยเหรอเพื่อน หืมกลิ่นโคลนสาบควายเหรอเพื่อนโอ้โหเหม็นมากเลย โอ้โห
เฮ้ย พวกแกพูดเกินไปปะวะ พวกแกไม่กินข้าวกันไงวะ ข้าวที่พวกแกกินน่ะ มันก็มาจากชาวนาที่เขาทำนากันนะเว้ย
ข้าวอะกินแต่กูกินข้าวญี่ปุ่นเว้ย ไม่กินข้าวไทยหรอกโหยไม่อร่อย
พ่อ มีเพื่อนแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ my god
เฮ้ยเอางี้ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่ะวันนี้ที่เรารวมตัวมาเลี้ยงรุ่น ครบรอบ60 ปีของเรียนเราเนี่ย เรามาคุยกันดีกว่า ว่าใครจะบริจาคเงิน ดีไหม
เออ ฉันว่า ฉันจะบริจาคนิดหน่อยอ่ะ500,000
500,000 เศษเงินฉันว่ะ จะได้2 ล้าน
2 ล้าน เล่นหุ้นบริจาค2 ล้าน โอ้โห อะไรของเองวะเนี่ยฉันน่ะบริจาค3 ล้านเว้ย เฮ้ย เองไม่มีตังค์ใช่ไหมใส่ชื่อรวมกับฉันได้นะเว้ยแกเขาเพื่อนฉันไม่ต้องอายไม่ต้องอายเข้าใจเข้าใจ ไม่เจอกันนาน
พ่อก็เพิ่มให้ลุงจนๆเขาสักล้านหนึ่งสิพ่อ
เออจริงด้วย เพิ่มอีกล้านหนึ่ง4 ล้านแกกับฉันชื่อเดียวกันโอเคไหม เอ้ยไม่ต้องอายเข้าใจเข้าใจไม่มีตังค์ไง
เฮ้ย ทำไมพวกแกชอบพูดจาดูถูกคนอื่นแบบนี้วะพูดจาอวดร่ำอวดรวยคนอื่นเขาอยู่นั่นแหละแล้วแกนั่นเองสอนลูกไงวะแล้วอย่างเงี้ยลูกแกจะอยู่ในสังคมได้ยังไงวะ
นี่มึงเป็นใครเนี่ยว่าลูกกูได้ไงเนี่ย
เออ ไอ้ก๊อฟ มึงอะเอาตัวเองให้รอดก่อนนะเว้ย ก่อนที่จะมาด่าพวกกูอะไอ้เอมก็พูดของมันถูก มึงไม่มีตังค์อะมึงมันจนแล้วไม่เจียมว่ะ
น้ำหน้าอย่างแก1,000อะแกจะมีปัญญาไหม นี่เอกเขาอุตส่าห์ช่วยแกตั้งล้านหนึ่งอะใช้ชื่อแกเลยนะแกยังไม่สำนึกบุญคุณเขาอีกเหรอ
เออ ใช่
แล้วฉันจะขอร้องพวกแกไหม พวกแกก็คิดเองเลยเองหมดเลยอ่ะ
ลุงดูจากสภาพลุงแล้วอะไม่มีตังค์หรอกจะยิงเลยดีกว่าลุง
เฮ้ยไอ้ก๊อฟ เด็กยังมองมึงออกเลยว่ามึงไม่มีเงินน่ะ มึงอย่าหยิ่งดีกว่า มึงควรจะเจียมเนื้อเจียมตัวได้แล้วนะไอ้ก๊อฟ
เฮ้ย พวกแกเอาอะไรมาวัดวะว่าฉันไม่มีตังค์อ่ะ ฉันยังไม่ได้บอกเลยนะเว้ย ว่าฉันยังไม่ได้บริจาคให้โรงเรียนอ่ะ
แกคงจะมีแหละ แต่คงหลักพันน่ะใช่ไหม เอาของฉันไปดิอีกล้านหนึ่งเพิ่มไป1,300,000เงี้ยประมาณนี้ละ3,000ประมาณนี้
ครับผมไปจัดการเงินบริจาค5 ล้านบาทเรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ5 ล้าน เฮ้ยโห5 ล้านเลยวะ
ใช่5 ล้าน ที่ฉันทำสวนทำไร่อะฉันก็ส่งผลผลิตออกไปต่างประเทศกำไรปีนึงอ่ะเป็นร้อยๆล้านฉันไม่เคยพูดดูถูกใครเหมือนพวกแกหรอก คนรวยอ่ะเขาไม่คุยหรอกเว้ยอ่อน แกก็หน้าตาดีนะแต่ปากแกไม่เห็นสวยเหมือนหน้าตาแกเลย ส่วนแกกู ฉันไม่รู้หรอกแกทำงานอะไรอ่ะ แต่งตัวก็ดีแต่จิตใจสกปรกอ่ะ ส่วนแกเอกฉันไม่แปลกแกเลยนะที่ลูกแกนิสัยก้าวร้าวเหมือนใคร แกน่าจะรู้นะ ฝากไว้คิด และเรื่องบริจาคอ่ะ อย่าลืมบริจาคด้วยนะอย่างที่บอก ไปครับป้าแต๋ว
โหย เงินตั้ง500,000เจ้าที่ไหนเนี่ย เงินเดือนลูกน้องอ่ะฉันยังไม่มีเลยอ่ะ
โธ่ อีพร อย่าว่าแต่แกเลย ฉันเองเหมือนกันว่ะ คุณแม่งลงเอาลงเอาเนี่ย เอก เอาเงินมายืมให้บริจาคก่อนดีวะ
โอ้ยจะบ้าเหรอธุรกิจก่อสร้างฉันยังจะไปไม่รอดเลย ลูกค้าขอติดอยู่ทุกรายเลยเนี่ย
เอ้าพ่อแล้ว ที่ผมจะต้องไปเรียนต่างประเทศอ่ะผมอุตส่าห์มาแสดงเนี่ย
เอ้าเอกนี่สรุปลูกแกไม่ได้จบเมืองนอกมาเหรอยังไม่ได้ไปเหรอโกหกนี่หว่า
โอ้โกหกอ่ะ
มันก็โกหกทุกคนเหรอวะ
มึงนี่จริงๆเลยมึงนี่หนักสุดเลยโอ้แล้วทำเป็นคุย ท้าย
ถังแตกทั้งหมดบ่นกูคนเดียว
ไม่ว่าจะเป็นชาวนา ชาวสวน หรือชาวไร่ ไม่มีอาชีพใดที่ต่ำต้อยไปกว่ากัน มีแต่ทัศนคติเท่านั้นที่ต่ำต้อย